เราใส่สิ่งนี้ ลงไป อร่อยหรือท่านพี่
อืม
ท่านพี่เราน่าจะชอบ ท่านพี่ไปดูสิ่งใด
ข้าไม่ใช่ชมเดินเล่นสักหน่อยท่านน้อง
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดเราค่อยใส่ไข่กัน อีกไม่นาน สวัสดีเราหญิงเพชรเอง และวันนี้เราเดินทางมาหาน้องทิพย์และท่านพี่ของเรา น้องทิพย์และท่านพี่ของเราได้เดินทาง เข้ามาใน ป่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้แดเรามาดูหน่อยว่าเขาอยู่กันเยี่ยงไร แล้ววันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะ น้องหลงมากับเราด้วย แต่น้องหลง ไปหยิบของตรงนู้นเราเลยมาคนเดียว แล้ววันนี้เราจะไปชวนท่านพี่กับน้องทิพย์ กินสิ่งที่ท่านพี่ชอบมากที่สุดคือสิ่งนี้ และเราจะมาดูว่าน้องทิพย์จะอยู่ได้หรือไม่ ไม่รู้ว่าจะเหงาหรือ เยี่ยงไร เพราะว่าน้องบัวไม่ยอมมาอยู่ด้วย น้องบัวเป็นห่วง ลุงคนนั้นเลยไม่ได้มาอยู่ด้วย แต่ มินานน้องบัวน่าจะตามน้องทิพย์มาเพราะว่า น่าจะคิดถึงเพราะแลทั้งคู่มิค่อยได้ห่างกันมากสักเท่าใด นี่น้องหลงมาแล้วน้องหลงมาแล้ว เดี๋ยวรอสักประเดี๋ยว มาเดี๋ยวเราช่วย
งงวันนี้วันนี้
ได้ได้ เรา นำของใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยเสียหน่อย นี่แลเรานำสิ่งนี้มาด้วย อร่อยมาก มีพี่ส่งมาให้เรา เราเลยนำมาแบ่งให้ น้องทิพย์และท่านพี่เราชิมบ้าง เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยไหมน้องหลง
มาครับ
และช่วงนี้ฝนตกสีน้ำเลยจะเปลี่ยนเสียหน่อย เรามิแน่ใจว่าท่านพี่เราอยู่ตรงนี้หรือ ด้านข้างใน น้ำแรงไหมน้องหลง
แรงอยู่
ระวังด้วยนะ
เราจะลงจากข้างล่าง
น้ำค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว น่าจะเป็นเพราะว่าฝนตกหลายครา และช่วงนี้ฝนตกเยอะมากเลยใช่ไหมน้องหลง
ตกมาสี่
ดูสิน้ำขึ้นเลยแต่เรา
ตกมาสี่ห้าวัน
ใช่แต่เราชอบมากเลยนะ เห็นว่า แล้วฝนตกใช่หรือไม่น้ำก็จะขึ้น และเสียงเหมือนฝนตก แต่ไม่ใช่ฝนน่าจะเป็นหยดน้ำค้าง ท่านพี่เรามิได้อยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ข้างในเป็นแน่ และเดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้านในให้ทุกคนดูเลยดีกว่า ที่ตรงนี้ทุกคนน่าจะจำได้ เป็นที่ที่เราพบกับแฟรงคาแรกๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านในดีกว่า น้องลงเดินดีๆ และเราได้เดินทางทะลุมาถึงตรงนี้แล้ว และดูน้ำสิ ไหลแรงเป็นอย่างมาก ไปเถอะน้องหลง เดี๋ยวเราจะเดินทางนี้ เอ้ย
ก็น่าจะต้องผ่านตรงนี้ หนู
อ๋อ น้ำขึ้น น้ำขึ้นเป็นอย่างมาก น้องหลงเราเตรียมของไว้ให้เรา เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายท่านพี่แลน้องทิพย์ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวน้องหลงเตรียมของให้เรา เราจะไปทักทายท่านพี่ก่อน
อ๋อน้อง จะมาขากันเลย
ใช่เจ้าค่ะ
ข้าตกใจหมดเลย
ว่าเจ้าค่ะท่านพี่ แล้ววันนี้น้องมาเยี่ยม แลจะมาดูว่าน้องทิพย์อยู่ได้หรือไม่
อืม ตอนที่ก็อยู่ได้อยู่สบายดี เจ้าไม่ต้องห่วง
เจ้าค่ะ แลพื้นที่แลดูสะอาด
ใช่
ตายิ่งนัก
ช่วงนี้มันตกเกินก็เป็นเรื่องนี้แหละ
เจ้าค่ะท่านพี่เดี๋ยวเรา แลวันนี้น้องมาทำอาหารให้ท่านพี่กินด้วย
คืออะไรหรือ
แลเป็นมาม่าเหมือนเดิมแหละเจ้าค่ะอย่างที่ท่านพี่ชอบ
อืมมาไม่เลยหรือ งั้นก็เอา
น้องทิพย์สบายดีหรือไม่ สบายดีหรือไม่
ข้าสบายดีจ้ะ แล้วหญิงเพชรเป็นยังไงบ้าง
เราสบายดี เดี๋ยววันเราวันนี้เรามาดู น้องทิพย์เสียหน่อย ไม่รู้ว่า จะอยู่ได้หรือไม่มิ ที่แห่งนี้ไม่ค่อยมีบ้านและเหมือนที่นู่น
ข้าอยู่ได้
เดี๋ยวเราไปกินอาหารกันเถอะ
อืม
อืม แล้วท่านพี่
เก่งเก่งยิ่งไรท่านน้อง
หม้อโดนความร้อนเจ้าค่ะ
หม้อเดือด
แล้วได้ไปหาท่านฤาษีมาหรือยังท่านพี่
ท่านฤาษีงั้นหรือ
ใช่เจ้าค่ะ
ข้าไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว ดีแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวข้าจะไปอีก
พาน้องทิพย์ไปบ่อยๆนะท่านพี่
อืม ไปดิ
ใช่ไปเลย
เจ้ามาหาข้าในเช้าเชียวที่เจ้าจะกินข้ากันหรือ
น้องเป็นห่วงน้องทิพย์เจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้หรือไม่ ที่แห่งนี้ไม่มีบ้านเหมือนที่น้องทิพย์อยู่
อืม
ก็เลยมาดูเสียหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง
เจ้าไม่ต้องห่วงเลย ตอนที่อยู่กับข้าทั้งคน หายห่วงสบายดี
เจ้าค่ะท่านพี่ เรานำ เอ้า เราลืมของสำคัญเลยน้องหลง เราลืมมีดเรา
น้องทิพย์เจ้าเชิญไปดูได้นะ เจ้าไม่ต้องเป็นนั่งเฉยก็ได้
ใส่แล้ว
ยังยังไม่ต้องใส่เสือเสือน้ำน้อย
แล้วสิ่งนี้มันคืออะไรหรือ
อันนี้เขาเรียกว่าไส้กรอก ไส้กรอกใช่เวลาใส่กับมาม่าอร่อยยิ่งนัก
แล้วพ่อข้าเป็นไงบ้าง
น่าจะสบายดี แต่เราก็ไม่ได้ไปหาเลย เดี๋ยวเราจะไปดูให้ไม่ต้องห่วง
ข้าเป็นห่วงพ่อข้า
ไม่ต้องห่วงเลยน้องทิพย์เดี๋ยวเราจะไปดูให้
สิ่งนี้คือเยี่ยงไร
ผล คือไส้กรอกไส้กรอกเจ้าค่ะ
ข้ายังไม่เคยพบเลยท่านน้อง
นี่ไงท่านพี่
ข้าคงพบครั้งแรกนี่แหละ
แล้วพี่บัวเป็นไงบ้าง
พี่บัวสบายดี พี่บัวของน้อง ดูท่านพ่ออยู่อะ พ่อของน้องแหละ
ข้า
เลยไม่ยอมมาด้วย
ข้าคิดถึงพี่บัว
เดี๋ยวเราจะไปบอกมินานหรอกเขาคงตามน้องทิพย์มา เรา เราถามน้องพิมอยู่ น้องบัว ก็คิดถึงทิพย์มากเช่นกัน และสิ่งนี้ อร่อย
คืออะไรหรือ
เขาเรียกว่า
สิ่งนี้คือขนมมันหรือ
ใช่เจ้าค่ะ คือมะม่วง
มะม่วง
มะม่วงกวน
แต่เป็นมะม่วงกวน
อืม
ลองชิมสิ
อืมน้อง อร่อยมากเลย
ใช่ไหมเจ้าคะ น้องหลงหลบเสียหน่อย น่าจะรออีกสักประเดี๋ยวก็คงจะกินได้แล้ว อ่ะ เราใส่สิ่งนี้ ลงไป อร่อยหรือท่านพี่
อืม
ท่านพี่เราน่าจะชอบ อร่อยมาก ท่านพี่ไปดูสิ่งใด
ข้าไม่ใช่ชมเดินเล่นทั้งหน่อยทั้งน้อง
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดเราค่อยใส่ไข่กัน อีกไม่นาน น้องนวลน่าจะต้องเข้ามาอยู่กับท่านฤาษี นวลใช้ชีวิตและยากลำบากมากๆเลยในด้านนอก
ข้าก็อยากให้พี่ของข้าหายไวๆ
ต้องใช้เวลาเสียหน่อย แต่พี่จันนั้นเราคงช่วยไม่ได้แล้ว น่าจะได้แค่ทุเลาและด้านในท่านพี่ได้พานางไปหรือไม่
ข้ายังไม่ทำอะไรเลย
ดีแล้วอย่าเพิ่งพานางไปเลย หากท่านปู่รู้เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
อืม
ใกล้จะเดือดแล้ว
ข้าอยากกินแล้ว
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเจ้าค่ะ
อืม
เราไม่รู้ว่าน้องหนุ่มคุยสิ่งใดกับท่านพี่อยู่ เราฝากน้องทิพย์เสียหน่อย
อืมข้าทำแล้วเมื่อไรจะเสร็จสักทีข้าอดใจไม่ไหวแล้วท่านน้อง
ใจเย็นเถิดท่านพี่ ใกล้จะเสร็จแล้วเจ้าค่ะ น้องหลงนำกล้องมาให้ดูสิว่าน่ากินเพียงใด
น่ากินมาก
ข้าไม่ได้กินตั้งนานข้าอยากกินเหลือเกิน
รอสักประเดี๋ยวพี่ รอให้ไข่สุกเสียหน่อย เราจะนั่งกินกันตรงไหนดี แลตรงนี้ก็เปียกยิ่งนัก
อืม
บนหินดีหรือไม่ เดี๋ยวเราจะนั่งกินกันบนหินดีกว่าท่านพี่
งั้นก็งั้นก็เอาสิ
ท่านพี่แต่ ท่านพี่น้องน้องทิพย์แลน้องหลงกินเถอะเดี๋ยวน้องจะรออยู่ตรงนี้
ท่านน้องไปทางเดินนั้นหรือ
นิทานเจ้าค่ะน้องอิ่มแล้ว
อิ่มยังไงใครไม่เห็นน้องทานท่านไรเลย
น้องไม่ค่อยทานเจ้าค่ะ
งั้นก็ตามใจเจ้าเถิด
ใกล้จะสุกแล้ว
งั้นเข้าได้ทันเลยสิ
ใช่แล้วค่ะน้องทิพย์แลท่านพี่ไปนั่งตรงนู้นเถอะเดี๋ยวน้องให้น้องหลงนำไปให้ไม่ต้องนั่งเฝ้าหรอกท่านพี่
เจ้ามาอยู่กันที่นี้เจ้าชอบหรือไม่
ข้าก็ชอบ ข้าอยู่ได้
สถานที่นี้สวยงามหรือไม่ที่เจ้ามา
สวยมาก
เจ้าอยู่กับข้าอีกนั้นหรือไม่
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าเห็นหญิงเพชรบอกว่าพี่นวลจะมาอยู่ด้วย
ก็
เจ้าเหนืองั้นหรือ
ใช่
ใช่ใช่ท่านพี่
งั้นก็เอาสิ
น่าจะต้องอยู่อีกสักพักหนึ่งเลยทีเดียว
นั่นก็ดีข้าได้ใช้เวลากับเจ้าให้นานๆเจ้าเป็นเยี่ยงไร
ข้าไม่เป็นอะไร ข้าก็อยากเจอพี่นวลแล้ว ข้าคิดถึงพี่นวล
อืมเดี๋ยวข้าพาไปถ้าเจ้าอยากเจอขนาดนั้นโปรดเจ้าอยู่กับข้าก่อน
แต่อย่าเพิ่งเดินทางไปที่บ้าน แลอันตรายยิ่งนัก
อืม ใช่เจ้ากลับไปยังไม่ได้เจ้าอยู่กับข้าสักพักเดี๋ยวข้าพาเจ้าไปเองเจ้าโปรดรอเถิด
น้องหลงนำสองสิ่งนี้ไปให้ท่านพี่และน้องทิพย์เถิด
เดี๋ยวพวกเราทั้งสอง ก็จะทำละมากันแล้ว
ได้ครับ
มาแล้วรังทิพย์เจ้าทานเถิด
ขอบใจจ้ะ
อืม
น้องหลงรอประเดี๋ยวเรากำลังตัก
อืมอร่อยจังเลย
กินเยอะๆเถิด
อืม
เดี๋ยวคราหน้ารอน้องวินกลับมาก่อนเราจะนำอาหารเข้ามาทิ้งไว้ให้ จักได้ไม่ต้องไปหาของป่ากัน
ข้าคิดถึงรสชาตินี้สนานเลยท่านน้องในที่สุดข้าได้ทานได้สักทีอร่อยสุดๆ
เอาเยี่ยงไรดี
เจ้าลองกินลูกชิ้นดูสิ
เจ้าฉันดิ
ข้าทานข้าเห็นมันอร่อยดี
ข้าป้อนเจ้าเจ้าฉันหรือไม่
ไม่เป็นไร
น้องหลงเราขออภัย
ได้ครับ
เราให้น้องหลง
อืม
น้องไม่ได้มาที่นี่เสียนาน แลดูแปลกตาไปยิ่งนัก
อืม
สิบเลย
ท่านน้อง แล้วเมื่อไหร่เจ้าจะกลับมาอยู่ที่นี่ล่ะ
น้องจะกลับมาอยู่ได้อย่างไรท่านพี่ อ้อ
เจ้ากลับมาได้
แลพรุ่งนี้น้องจะกลับมาอยู่ที่นี่สามวัน
อืม
น้องมีกิจที่จะต้องทำเสียหน่อย
งั้นก็ดีแล้วเจ้าแฟงล่ะ
มาไม่ได้เจ้าค่ะ ถ้าหากมาแล้วผู้ใดจะอยู่แลดูน้อง
มันดูแลเจ้าดีหรือไม่ถ้าไม่ดีค่อยไปหามันคุยกับมัน
ๆดีเจ้า ดี ดีท่านพี่
อืมงั้นก็ดี
นี่ก็ น่าจะ ไม่รู้กี่โมงแล้วแต่น้องก็มานานแล้ว
อืม
เดี๋ยวน้องขอเดินทางกลับก่อนนะท่านพี่
เจ้าได้กลับแล้วงั้นหรือ
แล้วใช่เจ้าค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็เข้ามาแล้วสามวันน้องจะมาอยู่ที่นี่
งั้นก็ดีข้ารอเจ้า ที่นี้
ได้แล้วน้องจะนำอาหารมา เผื่อไว้ให้นะ
งั้นเจ้าก็มาเถิด ข้าก็อยากกินแต่นานแล้ว
ได้ท่านพี่แลฝากดูน้องทิพย์ด้วย
เจ้าไม่ต้องหายห่วงข้าดูแลอย่างดี
และอีกหนึ่งอย่างห้ามพานางออก แลกลับไปที่บ้าน
ข้าไม่พาไปนั่นแน่นอน เจ้าเชื่อข้าเถิด
น้องทิพย์แลอยู่ที่นี่ก่อนเถิดจักเป็นผลดี หากกลับไปจักเป็นภัยแก่ตัว งั้นวันนี้น้องไปก่อนนะท่านพี่
อืมงั้นเจ้าเดินทางกลับปลอดภัยล่ะ
เราไปก่อนนะน้องทิพย์
โชคดีนะ
ลาเจ้าค่ะ
อืม